โบกมือลาต้นสังกัดเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวมิ้นต์ชาลิดาค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันเลยนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีอะไรน้อยใจใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ถูกจับตามองทันทีนะคะ เมื่อนางเอกสาวอย่างมิ้นต์ชาลิดาได้ถ่ายภาพกับผู้บริหารต่างช่องจนก็ถูกมองว่าจะโบกมือลาต้นสังกัดเก่าแล้วหรือเปล่า หลังจากที่อยู่มานานกว่า สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็ยังถูกมองว่าน้อยใจหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีงานละครให้เห็นกันแล้วเลย งานนี้เธอก็เปิดใจนะคะ บอกว่าไม่ได้น้อยใจค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดมานานแล้วด้วย แต่ก็ยังมีงานร่วมกันอยู่ ส่วนที่ว่ามีช่องอื่นมาจีบเนี่ยสาวมิ้นก็บอกเลยนะคะ ว่าก็มีมาชักชวนเข้ามาเยอะมากเหมือนกันละค่ะ
จริงเรื่องสัญญาแทบไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะมันก็เหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วค่ะใช่
คือไม่ได้ไม่ได้เซ็นแล้วไม่ไม่ได้ตอบ
คือจริงๆไม่ได้ต่อมาสักพักนานแล้วค่ะที่ไม่ได้ต่อเพราะว่า พอเราโตขึ้นอะจุดโฟกัสมิ้นหลายปีที่ผ่านมาคืออยู่กับธุรกิจแล้วก็มีทั้งเอ่อโปรเจกต์เยอะมากค่ะก็เลยบางบางงานเราไม่สามารถทำให้เขาได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรต้องน้อยใจเลยค่ะมันไม่มีเวลาที่บางทีเราจะไปเล่นละครได้ ครั้งละสองเรื่องต่อเขาเรียกอะไรอะต่อปีได้เหมือน ไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่ามัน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 เหมือนเราเรา